ทุกคนครับผมได้ยินเสียงเหมือน
แดงใครวะ
ลุงเขาลงมาหรือเปล่า
คุณลุงเหรอ คุณลุงเหรอ
ครับมังจอ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเลเดินเข้าป่านะวันนี้นะครับผมก็ได้มากับพี่ใหญ่อีกเช่นเคยนะครับผม
สวัสดีครับผมใหญ่นะครับจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ครับวันนี้นะครับผมกับพี่ใหญ่นะครับก็ได้มาตาม พิกัดที่พี่เล็กได้บอกเอาไว้นะครับคือสถานที่ที่เราจะไปกันนะครับเป็นกระต๊อบนะครับมีกระต๊อบอยู่หลังหนึ่งนะครับกลางป่าลึกเลยนะครับผม ก็มีคุณลุงนะครับคนหนึ่งนะครับอาศัยอยู่กลางป่าคนเดียวเลยนะซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม
พอสมควรเลย
ตอนนี้ผมกับพี่ใหญ่เนี่ย ได้เดินทางมาอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับไม่ได้ถ่ายทำระหว่างเดินทางมาเลยนะ นี่อีกสักพักเนี่ยคงจะถึงแล้วนะครับเพราะว่าเรามาเนี่ยไกลกันมากแล้วนะครับผม
นี่กี่โมงน้องเลส
กี่โมงอะ
โอ้บ่าย 2แล้ว
บ่ายสองแล้วโอ้โหทุกคน โอเคก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรารีบเดินทางไปกันต่อเลยครับผมไป
ไป
โอ้พี่ใหญ่ทำไมทางชันอย่างนั้นพี่
ชันมากทุกคน นี่ถ้าฝนตกนี่ลื่นมากน้องแดงบอกเลย
ก็ระหว่าง ที่ผมถ่ายคลิปกลับมานะครับ ผมเนี่ยรีบเดินทางมาเลยนะถ่ายคลิปกลับมากับพี่ใหญ่เสร็จแล้วนะไอ้
ใช่ใช่
แคมป์ล้างนั่นน่ะจำได้ปะ
ใช่ก็คือเหมือนอเล็กบอกมาปุ๊บเราก็เอ้ยอยากจะมาอยากจะรับอยากรู้เป็นไงอย่างเงี้ย
ใช่โอ้แบบ ใช่ครับแล้วก็โอ้โหพี่ๆคงจะชอบกันเลยครับโหมีรังต่อเลยพี่เจอปะ
เออหลังใหญ่อยู่นะ
นั่นน่ะ พี่ๆเห็นกันไหมเอ่ย
เมื่อกี้มาเห็นไหมค่อยชัดนี่เห็นชัดมากทุกคน
นั่นน่ะเจอไหมเต็มเลยอะ
นี่เข้าไปเลยโอ้โหหลังโตหลังใหญ่มาก
โอ้โหพี่บรรยากาศดีจังอะ
เนาะมาถึงก็ลมพัดเลยอะแดง
ทางโล่งๆนั้นผมว่าน่าจะเป็นเขาสร้างกระต๊อบแหละ
ตรงไหน
นั่นอะโล่งโจ้งเลยนะ
อ๋อโอ้ยเป็นดงกล้วยเป็นดงกล้วยปะ
น่าจะใช่ครับ
โอ้ไปดูกัน
นี่ครับ
คนระหว่าง
แล้วดูลมแบบแค่ตรงนี้ก็พัดแรงมากแล้วอะ
ใช่ คืนนี้นะฟินนะดูแดง
ไป
โอ้ล้อมรอบด้วยดงไผ่ไผ่ไม่รู้เป็นไผ่อะไรวะ
เดี๋ยวถ่ายเดินไปกันเลยครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับระหว่างเดินทางนะครับ
ล้อมล้อมด้วย
ผมกับพี่ใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำการถ่ายคลิปยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเรารีบเดินทางไปกันเลยนะ
ใช่ใช่
กลัวว่ามันจะไกลจนเกินไปนะ
เพราะว่าเล็กบอกว่าต้องเดินเผื่อเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะมันไกลหน่อยเพราะเล็กมาคนเดียวไง
โอเคพี่เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผมไป
ไป
มึงโจ
อยู่ปะ
ลุง อยู่ไหมครับ
มังจอ ลุงครับอยู่ไหม
ครับพี่ๆครับนี่นะกระต๊อบครับผม ลุงอยู่ไหมครับ
มังจออยู่เปล่ามังจอ คุณลุงครับ มีใครอยู่ไหม
โอ้พี่กองไฟเพิ่งก่ออย่างเนี่ย ไม่เมื่อคืนก็เมื่อเช้าอ่ะพี่
ที่ว่าลุงเขาเพิ่งก่อไฟแล้วทำนู่นทำนี่กินแน่เลย
ใช่
แล้วไปข้างนอก
ไม่เมื่อคืนก็เมื่อเช้าอ่ะนี่นะครับพี่ๆครับ
โอ้โห
คุณลุงเนี่ยคงจะอาศัยอยู่ตรงนี้ยาวเลยนะเพราะว่า
เออ
พี่ๆดูกันนะมันจะมีแบบเครื่องปรุงเครื่องปรุงเขาหมดเลย
ใช่เครื่องใช้จานช้อนกะละมังหม้อไหโอ้โห
นี่นะครับไหนว่าจะเป็นกระปงกระปี่มีหมดเลยนะแล้วก็หม้อสนามของเขานะ
มองตรงคือเหมือนเป็นบ้านหนึ่งหลังโรงแรมเป็นบ้านที่แบบคุณลุงอาศัยประจำหนึ่งหลังแต่ว่าอาจจะแบบไปกลับบ้างอะไรบ้างฮะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ดู
แล้วคุณลุงเขาเนี่ยจะใจดีหรือเปล่าแบบเขาคงจะให้เรานอนไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าครั้งก่อนที่เล็กมาเจอแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะแต่ไม่รู้
แต่เล็กพี่เล็กบอกว่าเขาก็ให้นอนนี่หรือว่าไง
ใช่ไหมเออต้องคุยอีกทีเราก็ไม่แน่ใจนี่มาสองคนไงแต่เล็กมาคนเดียว
ใช่ ใช่
สงสารเล็กหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออดูมีมุ้งมีอะไรเรียบร้อยเนี่ย
นี่ครับพี่ๆแบบกระเป๋าของเขานะครับผม
อืมโอ้ยดู
ไปเดี๋ยวพาเขาไป พี่ๆไปชมสวนกันดีกว่าครับผม
อ่า บ้านสนามสวยมากไปชมสวนของคุณลุงกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับพี่อันนี้คือใบอะไรพี่
อันนี้เป็นโหระพาปะ
หอมมาก
นมกินนมกินนมกิน
ผมชอบกลิ่นมันนะ
อ๋อโหระพาใช่กินถึงน้ำตกโอ้โห
แซ่บบอ
แดงคิดถึงโหระพาคิดถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยวะ
ใช่ครับนี่ก็จะเป็น
ต้นมะกอกครับผมทุกคน
มะกอกครับผม
กินก็หอมเหมือนกันนะพวกนี้เนาะ
อร่อยนะครับ
อืม
อันนี้เอาไว้กินกับ
ยอดอ่อนๆส้มตำเหมาะมาก
ใช่ครับ
หิวเลยแดงเอาไหมหั่นมะละกอสักลูกหนึ่ง
สุดๆเลยพี่
โอ้
แล้วก็นี้ครับพี่ๆครับ
ต้นมะละกอยังไม่แก่เลย
โหแบบกระต๊อบแบบเขาสร้างทำเลได้ดีมากครับผม
เนาะล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่อะ
ดูดิ โอ้โหแบบดีจริงครับดูพี่
โอ้โห
แบบติดต้นไม้ใหญ่หมดเลยอ่ะ
ทุกคนครับ คือลุงเขามีทักษะการสร้างมากฮะผ้าใบกันฝนโดยดีเลยฮะทุกคน นี่ครับไม่ต้องกลัวน้ำซึมเข้าเลยดูหลังคามีผ้าใบคลุมมิดเลยทุกคน
นี่ครับ อืม
โอ้โหอยู่บนยอดไม้ดิลมพัดดีมาก
แล้วพี่ดูดิ
เฮ้ยแดงแดงแดง
มีอะไรบ้างอะ
กล้วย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 
อะไรอะ
โอ้โหเครือใหญ่มาก นี่เรียกกล้วยอะไรอะ
โอ้แบบสุดจริงอ่ะพี่
โอ้โหดูอุดมสมบูรณ์มากเลยดูแบบเจริญอะดูดิ
ทำไม
พวกพืชผักเจริญมาก
เขาปลูกแบบทำเลได้ดีมากอ่ะจริง
เออ ดูสิ
นี่นะครับจะเป็นแบบต้นคุณลุงคนนั้นอะอะไรนะ
โอ้โห ลุงอังเท่าเหรอ
ที่เราไปกันอะพี่จำได้ปะ เออมีแบบ ต้นหมากอะไรเงี้ยพี่ นี่นะครับพี่ๆดูกันนะครับไล่สถานที่ตรงนี้นะครับคุณลุงที่ ปลูก พวกผักผลไม้นะครับนี่นะ เขาเนี่ยอาศัยไฟไหม้เอานะพี่ๆดูกัน
ใช่ครับอย่างที่บอกฮะที่ลุงเขา คือไม่ได้มาเพราะว่ามาทำร้ายป่าไม่ใช่เลยเพราะว่าลุงมาอาศัยจังหวะที่แบบว่าไฟไหม้ป่าแล้วก็มาทำเล
ใช่ครับ นี่นะ เขาไม่ได้มาฟันบงฟันป่านะครับ
หาต้นรอด
เพราะว่า คงจะฟันไม่ได้100%นะครับ เพราะว่าป่าตรงนี้มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ป่าอย่าป่าหนาทึบด้วยทุกคน
ใช่ครับ
ถ้าจะแบบว่ามาทำร้ายป่าไม่ใช่เลยตัดต้นหานี้ไปเลยทุกคน คือคุณลุงมาอาศัยช่วงไฟไหม้ป่าแล้วก็มาหาจังหวะช่วงว่างๆมาทำกินปลูกพืชผักที่แบบว่าเป็นสวนครัวทุกคนไม่ใช่ทำร้ายธรรมชาตินะฮะ
ใช่ ใช่ครับนี่ฮะ
คือว่าช่วยกันต่อเติมด้วยทุกคน
แล้วต้นไม้ต้นนี้ไฟไหม้แบบน่าเสียดายมากครับผมดูดิ ต้นเบลเริ่มเลยนะครับ ไฟไหม้ไปแล้วนะครับนะ ครับนี่เลย ตรงนี้เขาก็จะปลูกเป็นฟักทองหรือเปล่านะพี่ๆนี่นะ แล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็มีอ้อยด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
ดูชาวบ้านใจดีมาก
นี่นะ
มีเป็นน้ำตกไหลข้างๆทุกคนเนี่ยฮะ โอ้โห
โอเคครับพี่ๆครับได้ครับเดี๋ยวเราพักผ่อนกันสักพักหนึ่งแล้วใช่ครับ
คือ แต่วันนี้ไม่มีอะไรชิวๆนอกจากว่ากินง่ายๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรารีบเดินทางมาไงไม่ได้เตรียมอะไรมากมายเลยทุกคน
ใช่
ได้ยินในเล็กบอกปุ๊บก็เลยวิ่งมากันเลย รีบมากันเลยเพื่ออยากดูว่ามันส่วยจริงอย่างที่เล็กพูดไหมอย่างเงี้ย
ใช แต่โอ้โหมาแล้วแบบประทับใจจริงครับ
ดูน้ำแดงดีมากโอ้โห อยู่ดีมาก
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันครับผม
มองไม่เห็นทางใช่ไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงครับพี่ จะ4 โมงแล้วนะ
อ่าจริง
4 โมงจะ5 โมงละก็ ผมกับพี่ใหญ่ก็ได้อาบน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตอนนี้ฝนเนี่ยถล่มลงมาแล้วนะครับผม
แต่ว่าอากาศดีมากทุกคน
นี่ครับพี่ๆยิ่งฝนถล่มมาเนี่ยบรรยากาศยิ่งโอ้โหแบบดีมากครับทุกคนนี่นะ นอนฟังเสียงฝนตกไปด้วยนะโอ้โหแบบอย่างได้เลยอะครับทุกคน ตอนนี้ก็พี่กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ก่อไฟครับทุกคน เลยมาลังรัดมาฮะเราเอาเศษไม้เล็กๆมาก่อให้มันติดก่อน
มาเอาไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่นะ
อ้างบะแล
อยู่นะ อย่าเศร้า
นี่แล้วโยนพุงแล้วทอดไปกินนะ
อี ตอนนี้ตัวหัวเชื้อเลยนะครับเวลาก่อไฟดีมากครับทุกคน
ใช่เหรอ
จริงๆ ครับพี่ๆนี่เลยโอ้โห แบบอย่างได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยว ไว้เจอกันในช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมกับพี่ใหญ่เนี่ยจะทำการ
หาอะไรกินดีกว่ากินข้าวใช่
หุงข้าวทำกับข้าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เราเนี่ยอยู่กันเกือบทั้งวันเหมือนกันเนาะมาถึงก็บ่ายสองแล้วอ่ะต้องกินประมาณ
ใช่ กินแต่มาม่า
2 มื้อนะครับมื้อตอนกลางคืนอีกมื้อหนึ่ง
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันนะครับผม เสียงฝนแบบเพลินมากครับ
ดีครับมีน้ำไม่อาบคือเราแบบไม่ต้องเหนียวตัวนะสบายสบาย บางทีแบบไปแล้วต้องอดอาบน้ำเพราะไม่มีน้ำไง
ใช่
คุณลุง
ไล่คุณลุงแบบได้มากครับทุกคน
ใช่แล้วคุณลุงกลับมากี่โมงนะกลับมาบอกหรือว่าไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เจอเลยตั้งแต่มานี่ไม่เจอคุณลุงเลยอะ
เขาไปทำไร่ทำสวนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม ตกเรื่อยๆถ้าตกหนักนะดีนะแบบว่า
แบบนอนน่าจะนอนแบบสบายแหละฟังเสียงฝนไปด้วยแบบ
เย็นๆไม่แน่จะมีแบบว่าหมอกก็บางวัน
ทุกคนครับผมได้ยินเสียงเหมือน
ไหนใครวะ
ลุงเขาลงมาหรือเปล่า
คุณลุงเหรอ คุณลุงเหรอ
ครับมังจอ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชอบเพื่อนแล้วเหรอ
อ๋อ
บ้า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 
แล้วก็ เป็น
บ้าโอเค
เจ้าของกระต๊อบใช่ป่ะอ๋อที่เอเล็กบอกนะเอเล็กมาครั้งก่อนเอเล็กเจอ
บ้าบ้า
ใช่
เดี๋ยว
กินข้าวยังลุง
บ้าบ้าบ้า
กินข้าวยังอังมีเหรอ
เอาเดี๋ยว
อ๋อ
ลุงเขาลงมาตกใจเหมือนกัน
ตกใจเลยเราก็มาแบบว่าตั้งแต่
ใช่
สายๆนะสายๆประมาณบ่ายสอง
ก็ได้ยินเสียงคุณลุงเขานะครับเดินมาตั้งแต่ระยะไกลจากด้านบนนู่นนะครับผม
ใช่ฮะคุณลุงบอกว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าเอาอะไรตามสบายกินได้อะไรทำอะไรกินได้ครับคุณไม่ว่าครับ
ใช่ฮะ นี่ก็กำลังทำแกงนะครับผม
บ้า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 
เดี๋ยวมั่ง
จะกินข้าวกันไหมลุง
กินข้าวด้วยกันนะ
กินก็ได้
กินเดี๋ยวผม
เอาสิละเอาสิเอาสิ
หุงกำลังจะหุงข้าวหุงข้าวพอดีเลย
เนี่ยเขาจะใส่แว่นด้วยนะฮะ
ที่ลุงใส่แว่นเพราะอะไรลุงแบบสายตามันมีปัญหาใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ก็ต้องใส่แว่นกันแสงกันตัดแสงลุงมีสายตาไม่
ใช่ฮะ
แต่ก็ไม่ค่อยดี
ค่อยดี ใช่ใช่แล้วลุงอยู่น้อง
อืม
มองอะไรก็ไม่ใช่เลย
เหรออยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวเด้อ
อ๋อลุงเป็นคนกะเหรี่ยงนะทุกคน
ลุงแบบอยู่ได้แบบสบายมากครับพื้นที่ดูดิครับแบบ
แล้วลุงยังไงอยู่นานไหมครับอยู่ตลอดไหมที่นี่
บรรยากาศแบบดีมากอ่ะ
แต่ว่าอยู่นานแล้วแต่ว่าไม่อยู่ตลอดแล้วแต่ว่าบ้างมีข้างล่างเลยก็
อ๋อเนอะ
ต้องลงมา
รีรี
ต้อง เล็บไปเลยมา
ที่ดีนะยี่ไทยอ๋อค่อยๆเปิดอ๋อไปมาไปมาเนาะ
ก็
บอกข้างแล้วก็อยู่ที่
นี่ก็
ข้างล่างนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่เอ้ย
แต่ว่าอยู่
โอเค
เดี๋ยวนี้ก็
วางแล้วก็ขึ้นมานอนที่นี่วางสองวันแล้ว
เดือดแล้วนะฮะ
น้ำเดือดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราทำแกงกันต่อทุกคนเดี๋ยวอัปเดตอีกทีว่าเดี๋ยวลุงกินข้าวพร้อมลุงดีกว่าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวให้คุณลุงมากินข้าวกับเราด้วยครับผม
ใช่ชวนลุงกินข้าวพอดีเลยโอ้จังหวะเหมาะเจาะมากทุกคน
ครับผม เดี๋ยวถือให้ผมหน่อยพี่ผมใส่
ได้
ไทยตรงนี้นะพี่
เดี๋ยว น้องแดงใส่กะปิครับผม นี่
เดี๋ยวผม打开个，这两克了。
น้องโจอายุเกิดไตซากระเจี๊ยบ ทุกคนผมบอกว่าผมทำแกงกระเจี๊ยบนะครับ ต้มกระเจี๊ยบ
โอเคช่าง
我个我谁那咱们有点不呢？
อยู่
我们有点也是穿的过来。
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมกับน้องแดงก็ทำกับข้าวของเขาเรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับ
กินง่ายๆทุกคนนี่ฮะ คุณลุงก็มานั่งกินด้วยกันนะผมก็คือชวนคุณลุงกินข้าว
ใช่นี่เลยเปิด
เพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงจะไปทำงานต่อเนาะจะไปเก็บพริกอะไรก่อนเนาะ
มั่ง ใช่ฮะเดี๋ยวให้คุณลุงเนี่ยกินข้าวก่อนนะครับผม
เราก็กินข้าวก่อน นี่คุณลุงใจดีมากทุกคนใจดีมากใจดีสุดๆเลยนี่
สุดยอดแล้วครับ อืม
พอดีเรามาเจาะนะเราหุงข้าวเสร็จปุ๊บคุณลุงก็เดิน <laughs> เดินมาพอดีเลยนะฮะ
ใช่ ของที่อยู่ในกระต๊อบเนี่ยคุณลุงบอกใช้ได้เต็มที่แต่เราเนี่ยยังไม่ค่อยจะกล้าใช้เกรงใจอะ
นี่ ใช่ อันนี้แกงอะไรอันนี้แกงอะไร
แกงกระเจี๊ยบครับผมแกงกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบป่ะ โอ้น่ากินมากลองคนให้คนดูดู
บอกได้เลยครับว่าอร่อยมากครับผม
คนดู คนให้คนดูดู
ก็นี่ก็ใส่มาม่าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มแกงให้มันแบบดูเยอะขึ้น
ลุง กินได้ไหมลุงโจกินง่ายๆเนาะสบายๆเนาะลุงโจนะ
เอาสิละเอาสิละเอาสิละ
อ๋อ
ลองซิละกินได้นะครับนี่นะครับปลากระป๋อง
นี่ใส่กระป๋องใส่ยำ
เยอะละ
คุณบอกกินง่ายๆคุณลุงบอกกินง่ายๆครับผม
โอเค มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยพี่
มากินกันดีกว่ามา
นี่ครับผม แบบอย่างได้ครับทุกคน แล้วก็นี่เส้นมาม่าครับ
กินนะครับ
โอ้โหต้องค่อยๆกินนะร้อน
อืม
เพิ่งทำเสร็จ
คูบอกแค่ละ
เป็นไงครับน้องแดง
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ถามคุณลุงเนี่ยบ้างว่าเป็นไง
คุณลุงครับเป็นไงครับคุณลุง
อุ้ยละอุ้ยละอุ้ยละ
ได้ไหม
ได้โอเค
อุ้ยละอุ้ยละแปลว่าอร่อยใช่ไหมทุกคนอุ้ยละอุ้ยละ
เออเอาเลย อุ้ยละ
โอเค
มาเดี๋ยวเรา มากินพร้อมๆกันเลยพี่มา
มากินกันเลย
นี่นะครับทุกคนลืมรีวิวหมาครับหมาเนี่ยมันกลัวผมนะครับผม นี่นะ <laughs> เป็นหมาของคุณลุงนะครับ มันกลัวผมนะมันแบบ มันจะคิดว่าแบบเป็นคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ผมแล้วก็พี่ใหญ่ก็ได้ ผมพี่ใหญ่แล้วก็คุณลุงนะครับก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยคุณลุงนะครับ ครับตอนนี้บรรยากาศดีมากครับทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยคงจะมืดแล้วนะนี่เลย ผมบรรยากาศดีมากครับ กินข้าวก็อิ่มเลย <coughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันในคืนนี้เลยนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ลุงเขาเนี่ยกลับแล้วนะครับผม
นี่โหลุง
น่าจะกลับไปเอาแบบอะไรอะ
ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่เนาะเพราะว่าลุงเขาก็ไม่ค่อยจะมาที่นี่บ่อยๆเนาะ
ใช่ มาบ่อยไหมหม่อง
มาบ่อยไหมครับ
เดี๋ยวนี้ก็เด็กแล้วมันใส่เขาละ
อ๋อเขามาบ่อยแต่ว่าเราอะ
เราจะมาบ่อยครับเปล่า
ใช่เพราะเขาสร้างที่พักนี่คืออยู่เลยอะโอเคครับหม่อง
เดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวนี้
ครับขอบคุณมากครับผม
ชับล่าชับล่าดูดู
อืม
ชับล่ามึงจอ
สัปดาห์ขอบคุณมากเนาะสัปดาห์
ให้
ครับ
ขอบคุณมากครับให้นอนด้วยให้กินด้วยโอ้โห
สุดยอดครับ
ครบเลยขอบคุณมากมึงจอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
สัปดาห์
ครับผม
ครับผม
นี่เราเขาเดินไปแล้ว ขึ้นเขาต่อทุกคนไปเก็บพริกลุงเขาไปขายพริกที่ตลาดนะครับ
โหแบบเขาทำไร่ไกลมาก
แข็งแรงเนาะแข็งแรงมากคือไปกลับไม่ได้ใกล้ด้วยแรงโคตรไกลเลย
โอ้โหไกลจริง
นี่มีหมาคู่ใจ
ผมมานี่คือ ผมปวดขาเลยพี่
แต่ไหมนี่มีหมาคู่ใจเขาฮะ ไกลมากแล้วก็ดู
เฮ้ยหมาไม่กลับเหรอ
ลองดูเชิงอยู่เดินตามกลิ่นไปเห็นไหม
ไม่กลับนี่ เอ้า
คือเป็นห่วงกับต๊อบลุงเขาไงว่าเราทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีความห่วงไง
อ่า ใช่ไหม เธอคิดไปเอง
ดีนะ
นี่ครับผม
บรรยากาศดีมากทุกคน
บรรยากาศแบบได้มากครับผม โอเคครับ
โอเคลุงเขาใจดีมาก